วันนี้มาเก็บงานเรียบร้อยแล้วครับ บ้าน พี่ก้อย เอฟ ซี ครับ มีประตูเยอะหน่อยอ้าวปิดประตูตัวนี้ดูนี้จ้า ครับโปรไฟล์ที่ใช้ก็อลูเม็ทไอคอนิกครับ ประตูบานเปิดใส่โช้คในตัวด้วยครับ ครับ มีบานตายฝั่งนี้ครับ ก็มีแต่ก่อนตัวนี้มันเป็น บานตายครับพี่แกเลยขอเป็นหน้าต่าง มันจะอยู่ข้างประตูปิดเลยครับ ครับ อันนี้ติดสายไฟก็ปล่อยไว้นั่นเนี่ยตอนติดประตูเลย ปิดประตูครับบาน ทางผม มือสั่นแล้วครับ ห้าโมงไม่ใช่แล้วครับมันเป็นเวลาของเขา ติดประตูก็ไม่ค่อยดีครับ ครับ อันนี้จะสวยครับเป็นประตูเรียงกัน สองคู่ครับ ติดซอยครับ ฝากติดตามผลงานด้วยครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้ครับงานสวยๆงานดีๆถอยหลังกลับมาเออตอนติดถอยหลังกลับมาดู มามาแล้วก็ไล่ไปมาไล่ไปสวยๆไล่ไปเออเดินไปเออ ขอบคุณครับผม